ครับให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ฮะ หรือพิมพ์พระประธานครับท่านชมฮะ ดูเส้นซุ้มท่านฮะ จะม้วนตัวหดตัวเนี่ยสองชั้นสามชั้นเลยครับเนี่ย เนี่ยครับ นี่ด้านข้างท่าน เนี่ย นี่ด้านหลัง แห้งครับ ย่นเหี่ยวนี่ลักษณะเป็นไม้กระดานนะวางบนกระดาน ครับ เนี่ย ท่านชม เนี่ยจะมีคราบ ฝ้าขาวๆเป็นคราบแผ่นใสฮะ เนี่ยครับ เนี่ยรอยปรินะฮะตรง เข่าท่านนะฮะเป็นรอยปรินะฮะ นี่ด้านบนนะฮะ รอยปริแล้วก็รอยแยกตัวของ พระ เนื้อพระครับนี่ด้านหลังบ้างครับ เนี่ยครับ นี่ด้านหลังครับ เนี่ย ท่านดูฮะด้านหลังท่านเนี่ย แห้งแกร่งครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ ดูด้านข้างท่านเนี่ย นี่ฮะ เนี่ยด้านข้างท่าน เนี่ยรอยปริรอยแยกจะมีรอยคันไส้เนี่ยดูท่านปริท่านบนด้านบนท่านน่ะ นี่ครับ การปริการแยกตัวของเนื้อพระครับ ตรงฐานด้านล่างเนี่ยฮะ นี่ครับการปริการแยกตัวของท่าน นะฮะ มันดูด้านหลังหน่อยนี่ครับ นี่ครับแห้งครับแห้งจัดมาก ดูเนื้อหาท่านฮะ นี่วัดระฆังครับพิมพ์ใหญ่ครับ ดูด้านหน้าอีกทีฮะ เนี่ย นี่หน้าอกท่านครับ ชมฮะ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ